สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง ต้องบอกว่าผลงานของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ในลีกญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ทุกคนดูนะเห็นไหม การทำคะแนนของบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์คือโดดนะครับ โดดเด่นกว่าทุกคนเลยดู สิบเก้า คะแนนนะครับสำหรับการตบในส่วนของทีมคุเรเบะที่รับตบได้หรือว่าเซฟบล็อกได้แล้วเก็บมากิน บีมตบไปได้อีก สิบ คะแนนนะครับ บล็อกได้อีก สอง คะแนน แล้วก็เซิร์ฟเอทอีก สอง คะแนน ทุกคนลองรวมคะแนนดูนะครับว่าบีมเนี่ยคุณค่าที่คู่ควรแค่ไหน สุดยอดจริงๆนะครับผม อีกคนหนึ่งนะครับที่ผลงานโดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะ นั่นก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้ง วันนี้ก็สามารถเก็บชัยชนะได้อีกครั้งนะครับสำหรับ เจ ที Marvelous ซึ่งแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับใส่เสื้อเบอร์เจ็ดนะ ตบทำคะแนนได้ ห้า คะแนนครับ แล้วก็บล็อกได้อีกหนึ่งนะครับผมแม้คะแนนจะไม่เยอะ แต่ว่าทีมอะเนาะแนนจะสามารถเซฟบล็อกได้เยอะมาก เซฟบล็อกเสร็จก็เก็บมากินต่อนะครับผม คนต่อมานะครับที่ถือว่าโกงความตายเลยก็ว่าได้นะสำหรับเตยหัตถยาบำรุงสุข ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าเราได้รับชมคือแบบ เฮ้ย น่าจะแพ้เขาสามโบไปแล้วล่ะ แต่ทีมโตโยต้าก็สามารถกลับมาได้นะครับ เก็บเซตที่สาม เซตที่สี่ แล้วก็เซตที่ห้า ชนะได้อย่างภาคภูมิใจครับ โอ้โห ทั้งทีมเนี่ยเฮกระหึ่มเลย ในขณะที่แฟนคลับชาวไทยก็แบบกรี๊ดกราดไปกันใหญ่ คือแบบโอ้โห คิดว่าจะแพ้แล้วเชียว แต่ก็สามารถกลับมาชนะได้นะครับ โดยเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับ ตบไปได้ แปด คะแนนด้วยกัน แล้วก็บล็อกได้ถึง ห้า คะแนนครับทุกคน ถือว่าเป็นคะแนนการบล็อกที่สูงมากนะครับผม โอ้โห รวมไปแล้ว แปดบวกห้า เป็น สิบสาม นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ สุดยอดจริงๆครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ก่อนจากกันไปแอดมินก็มีจังหวะนะครับ เป็นคลิปติดขอบสนามนะ มาฝากทุกคนกัน เป็นจังหวะที่เตยเนี่ยตบปิดเซต เซตที่สี่ เฮ้ย สะใจจริงๆ ไปดูกันครับ